เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
ครับท่านผู้ชมครับเจาะข่าวเล่าขำเราเจอกันวันนี้ก็ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 นะ
ครับ
กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2557 ครับท่านครับ
ถูกต้องแล้ว
เดือนนี้ก็มี 28 วันอาทิตย์หน้าก็สิ้นเดือนแล้ว
ก็ไวนะ
เอาไว้เหมือนกันนะ เปิดแป๊บเดียวก็เดือนผ่านไปนี่ปีใหม่มา2 เดือนแล้วเนี่ย
เออ
เดือนกว่าก็จะ2 เดือนแล้ว คนละปีนึงก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปถึงสงกรานต์
ใช่
เดี๋ยวไปเข้าพรรษา เดี๋ยวก็
<laughs> ออกพรรษาลอยกระทงเออแล้วก็ปีใหม่
ลอยกระทง ก็ปีใหม่แล้ว
ไวนะ
ปีนึงก็แป๊บเดียวเราไม่รู้ตัวว่าเราแก่ลงไปหรือเปล่า
<laughs> ทำไมที่บ้านไม่มีกระจกหรือไง
นะแต่ มีแต่ทุบทิ้งไปแล้วไม่กล้าส่องแล้วตกใจตัวเองอะ
คนบ้าอะไรตกใจตัวเอง
บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราแก่ไปแล้วแต่พอดีเจอเพื่อนนะที่เอ้ยมึงยังไม่แก่นี่หว่าอะไรพวกนี้ประมาณนั้น
นี่ อ
แต่พอเจือเพื่อนจริงๆแล้วเพื่อนบางทีเราหลงยกมือไหว้นะกลับไปบ้านนี่เรื่องจริงอะ
ม เพราะ
กลับไปบ้านนอกอะ
เพราะเขาแก่กว่าเราเหรอ
เขาแก่กว่าเรา
แต่จริงๆได้
กำลังให้นมลูกอยู่ยังไม่เอางัดนมมาให้ลูกให้นมลูกเลย
อืม
ก็ไปบ้านนอกเอ้าป้าสวัสดีครับ ป้าแม่เนี่ยกูแฟนมึงจำไม่ได้ว่า มึงจำกูไม่ได้ดิบักฮานกูสมภารเนี่ยนะ
เคยจีบกันสมัยเรียน
เคยจีบกันกูสมภารมึงจำกูไม่ได้ดิ
ที่ไหนเนี่ย
สมภารนะโอ้ยหาตัวดีแต่ก่อนเคยจีบกันไง
ดีนะไม่ได้เป็นเมีย ดีนะ ตอนสาวๆเขาสวยใช่ไหม
ตอนสาวก็สวย
พอแก่มาแล้วเป็นไง
บ้านนอกจะเป็นคนต่างจังหวัดจะไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะคือปล่อยเลยพอรู้ว่ามีลูกแล้วนมก็ไม่ต้องไปแอบซ่อนแล้วงัดเอามาให้ลูกกันเลย
โอ้โห
แล้วก็ตรงเลงอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เหมือนยายผมยายผมเนี่ยเวลาดำนาอยู่เนี่ยเอาลูกห้อยกระเตงกระเตงอยู่ข้างหลังปุ๊บเวลาลูกหิวนมปุ๊บปึ๊ด
ใช่ไหม มัน
สะบัดปั๊บ
โอ้โหขนาดนั้น
เข้าหลัง <laughs> วันนั้นสะบัดพลาดพี่หัวแตก
ยานมัน เหมือนอย่างที่เพลงสุรพลบอกว่ายานเป็นถุงกาแฟนะบางทีเพื่อนผู้ชายเหมือนกันบางทีเราคิดว่าเป็นพี่ มันเขาหนวดเขามันผมงอกก็อย่างว่าเขาปล่อยธรรมชาตินะเขาไม่แบบเขาไม่มีเวลาที่มาดูแลอะไรเขาจะดูแล การเป็นอยู่มากกว่าไม่เหมือนเราต้องมาดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง
ทำนาทำไร่เขา
ครับก็สมบุกสมบันหน่อยก็เลยดูผมงอกบ้างหนวดเขาแล้วบางทีไปเจอไปไหว้นี่จริงมึงที่ไหว้
หลงไหว้เขา
ก็หลงไหว้มาแล้วไปเจอที่ปั๊มเนี่ยสวัสดีครับพี่เขาทักเราก่อนเอ้าก้าวไปไหนครับสวัสดีครับ
อืม
มึงไหว้กูทำไมวะ
เออทำไมอ่ะ
กูเพื่อนมึงนะเนี่ยเหรอ
เฮ้
เรียนหนังสือด้วยกันมึงจำไม่ได้เลยเอาอะไรไปนึกไปนึกมาอ๋อจริงนะเพื่อนเป็นตำรวจอยู่
โอ้ ไล่กันถึงถูก
ไปหลงไหว้ครับ จริงๆเราก็ไปหลงไหว้ แต่เขาจำเราได้
<laughs> ใช่
แต่เราเนี่ยมันนานๆไปบ้านที่จำใครไม่ได้หรอก
ถูกต้อง
บางทีมันเปลี่ยนแปลงไปนานๆไปทีใช่ไหมล่ะแต่เขายังนึกถึงหน้าเราอยู่ตลอด
อืม ใช่หน้าพี่ไม่เปลี่ยนไง
เพราะเห็น ครับผม
หน้าพี่เหมือนเดิม
นะ
ก็เหมือนเดิมไงก็ชมนะเนี่ย
หน้าไม่เปลี่ยน
หน้าไม่เปลี่ยนไงหน้าเหมือนเดิม
นี่หน้าเป็นของตัวเองดีนะ
ใช่
หน้าอย่างนี้หายากกว่าในวันนะ
หน้าเหมือนบาดพระเหมือนกันนะพี่นะ
ดีหน้าตัดหัวมีแต่บาด อ้าวข่าวกันหน่อยในรวบสองผู้ต้องหารับจ็อบ
ทำอะไรพี่
ขนสัตว์ป่าขายข้ามชาติโอ้ยสัตว์ป่าบ้านเรายิ่งหายากอยู่ด้วยนะ
นะ
ผมไปดูเวลาสารคดีดูในสารคดีดูแถวแอฟริกาเนี่ย
ทำไม
แถวนามิเบียแถวอะไรพวกนี้นะเขามีสัตว์ป่าขนาดป่าเขาไม่
อืม ไม่สมบูรณ์
ทึบ ไม่สมบูรณ์ในป่าแห้งแล้งด้วยเป็นโล่งๆทำไมสัตว์ป่าอยู่กันเยอะจังน่ะ
ครับ เออ
มีทุกอย่างเลยแต่บ้านเราในขนาดป่าอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่ อุดม อืม
สัตว์ป่าแทบไม่ค่อยจะมีเหลือ
ใช่
หายากด้วย
เพราะนี่ไงเพราะมีขบวนการอย่างนี้ไง เนี่ยลักลอบขายสัตว์ป่าเนี่ย
คือ คุ้มครองแบบต้องคุ้มครองแบบเมืองนอกเขาเลยเขาดูแลเขาให้เป็นที่ท่องเที่ยวไปเลย
เขาประหารชีวิตเลยนะพี่นะบางประเทศนี่เขาประหารชีวิตเลยนะเขารักทรัพยากรของเขาอ่ะพี่เออ
นั่น ใช่ คือใครจะไปเที่ยวแบบซาฟารีเลยเปิดเข้าไปเขามีเขาขับแล้วก็ไปดูเลย
ใช่ใช่ให้เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
อะไรประมาณนั้น ดูความเป็นอยู่ของสัตว์เราจะเห็นเสือหรือสิงโตล่ากวางกันสดเลย
กินกันสดๆตรงนั้น
กินกันสดตรงนั้นเลย
ใช่
เขาไม่ให้ช่วย
อืม
เราเห็นเราก็จะเฮ้ยอย่ากินนะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราโดนกินแทน
ต้อง เดี๋ยวโดนกินแทน
ถ้าเกิดเราไปช่วยอ่ะ
มันเป็นวงจรชีวิตของนั่นเราต้องปล่อยเป็นธรรมชาติไป
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
ครับเอาไปรวบสองผู้ต้องหารับจ็อบขนสัตว์ป่าขายข้ามชาติ
ครับผม
จะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นเข้าสู่ในช่วง ละเล
ละเล
งข่าว รวบสองผู้ต้องหาครับ
ครับ
รับจ็อบขนสัตว์ป่าขายข้ามชาติกับเหตุเกิดที่ตำรวจทางหลวงขอนแก่นครับรวบสองผู้ต้องหารับจ็อบขนสัตว์ป่าสงวนส่งขายข้ามชาติรับสารภาพว่าทำมาแล้ว2 ครั้ง
อืม
ค่ารับจ้างก็ครั้งละ 20,000 บาทโอ้
ครับ
พันตำรวจโทอานันท์ วิเศษสมิท
ครับ
สารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจทางหลวงขอนแก่นครับนำกำลังตำรวจ ตั้งด่านตรวจบริเวณหลักกิโลเมตรที่373ถึง374 ถนนมิตรภาพอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ครับ
พบรถกระบะนิสสัน ทะเบียนถอถุงหอนกฮูก7608 กทมครับขับเข้ามาด้วยท่าทีต้องสงสัยจึงเรียกก่อนขอตรวจค้น โดยทำการเปิดผ้าใบที่ปิดกระบะตอนท้ายของตัวรถออกทั้งหมด พบลูกเสือโคร่งจำนวน5ตัวโอ้โห
ลูกแมวไหมฮะ
ลูกแมว ลูกเสือโคร่งจำนวน5ตัวตะกรวดอีก
เท่าไหร่
312ตัว
อ่า
ตะกรวดหรือที่เรียกว่าอะไรนะ
ก็ตัวเฮ่
แล้วก็เต่าอีก174ตัว
อืม
ตะภาพน้ำอีก11ตัวครับ
ครับ
จึงได้ทำการควบคุมตัวนายวิษณุเนตรสว่างและนายจักรพันธ์ คำโคตรศูนย์ฮะทำการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าของกลางทั้งหมดเนี่ยได้ถูกกลุ่มนายทุนว่าจ้างให้ขนส่งจากอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อนำไปส่งให้กับขบวนการค้าสัตว์ป่าสงวนข้ามชาติที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ครับ อืม
จึงได้รับค่าจ้างขนครั้งละ 20,000 บาท
ครับ
เท่านี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จับกุมได้เนี่ยผู้ต้องหาได้ทำการลักลอบขนมาแล้ว2 ครั้ง
โอ้ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งนี้ครั้งที่3ได้รอดมาแล้ว2 ครั้งแล้ว
ไม่
ครั้งนี้ไม่รอด
โอ้โหพี่ดูแต่ละอย่างพี่หายากจริงๆนะ
โอ้โหลูกเสือกำลังน่ารักเลย
5 ตัวด้วยลูกเสือโคร่งน่ารัก
นี่ไงแต่ไม่ใช่ลูกเสือ
ลูกอะไร
ลูกแมว
ลูกเสือ
ลูกแมว
รู้ได้ไงว่าเป็นลูกแมว
ถ้าเป็นลูกเสือมันต้องมีป้าพันกอ
นี่ โตขึ้นมาและกระโดดกัดคอเลยเนี่ย แต่น่ารักนะแต่เด็กเขาน่ารักนะ
ก็ น่ารักน่ารัก
น่าเลี้ยงไหม
น่าเลี้ยงไว้เอาน่าเลี้ยงเอาแต่เลี้ยงเป็นนานคุ้นกันนะ
ใช่
เราต้องอย่าให้เขากินเนื้อสัตว์
เหมือน วัดที่จังหวัดเมืองกาญจำได้ไหมวัดที่เลี้ยงเสือไว้พี่
ใช่ใช่
วัดถ้ำเสือไง
โอ้โหเห็นนั่งคุยกับเสือเฉยเลย
เห็นไหม เจ้าวาดชอบเสือมากเลี้ยงเสือไม่ใช่ตัวเดียวพี่หลายตัวด้วย
แล้วมีชาวต่างประเทศไปถ่ายสารคดีด้วย
ถูกต้อง
ไปท่านพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เขาไปสารคดีสำรวจโลกนี่แหละ
เออ
รายการสำรวจโลกมาถ่ายที่วัดแกเนี่ย
ใช่ใช่
แกเลี้ยงเสือไปตั้งแต่เอามาตั้งแต่เล็กๆเสือเข้ามาให้มั่ง
เออเออ
แกแปลกแกทำได้ไงไม่รู้
นะ
ทำให้เสือเชื่องได้เนี่ย
เนอะ อยากเลี้ยงไหม
ไม่เอาแล้ว
ณทูลนี่ฝีมือกว่านะณทูลผมนี่เลี้ยงเสือ11 ตัวทุกวันนะ
โอ้โหเลี้ยงทุกวันนี่เสือ11 ตัว
เลี้ยงทุกวัน เลี้ยงทุกวัน
เลี้ยงกันเลี้ยงดีๆไม่กินกับมันได้ยังไง เลี้ยงดีต้องไปกินมันถึง11ตัวเลยเหรอ เนี่ยลูกเสือนี่หายากลูกเสือเนี่ย
เรื่องเสือโคร่งนี่นะ
ลูกเสือโคร่งด้วย5ตัวต่อไป ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ตะกรวดเนี่ย132ตัวเนี่ย
300
ตะกรวดหรือว่าเหี้ยเนี่ยแหละ
ครับ312 ตัว
312ตัวเยอะกันนะ
หยาบคายเปลี่ยนเป็นวรนุชแล้ว
จะเปลี่ยนทำไมจริงๆภาษาเขามีให้พูดกันนะ
ใช่ไหม
แล้วอย่าว่าหยาบเลยมันไม่ใช่นะ
มันเป็นคนเรามันเขาเรียกอุทานกันไปเองหรือเปล่า
เขาเรียกอุปทานเอาไป
อุปทานกันไปเอง
แล้วจะพูดขึ้นมาทำไมแล้วจะตั้งขึ้นมาทำไมจะเอาไว้ว่าในร่างกายเราหาว่าหยาบ
ใช่ เออ เออ
ทุกส่วนร่างกายจะไปหยาบตรงไหนอ่ะ
ไม่มีหยาบหรอก
อ้าวตีนจะให้เรียกอะไรตีนไหมล่ะ
เออ
มือก็มือ
เออ
หำจะให้เรียกอะไรหำ อ้าว
ก็แล้วแต่
ก็นั่นแหละ
เออ
จะเรียกอะไรจะเรียกแบบโอ้โหอะไรเหรอครับ มันผมไม่เข้าใจทำไมว่า
เขาก็
หยาบอ่ะ
มันก็แล้วแต่คำพูดเนี่ยมันใช้ภาษาไทยมันดิ้นได้มันต้องใช้แต่ละคำแต่ละภาษาแต่ละสถานที่ที่เหมาะสมใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออถ้าเกิดเราไม่เรียกตีนเราเรียกเท้าก็ได้
ก็ได้แต่ว่าจริงๆมันเป็นภาษาที่ตั้งกฎให้มาพูดแล้ว
ใช่
เราก็ต้องพูดไปอย่าคิดว่ามันหยาบของในร่างกายเรามันไม่มีที่ไหนต่ำหรอก
ไม่มีหรอก
เราพูดไปว่าของมันต่ำมันต่ำที่ไหนล่ะ
นะ
ลองจับหัวเดินดิหัวก็ต่ำได้เหมือนกันแหละ จริงป่ะล่ะ
คนบ้าแล้วหัวเดินต่างเท้าอ่ะ
อ้าว พอเท้าเดินหาว่าเท้าต่ำไม่ใช่นะมันไม่ต่ำเพราะร่างกายเราไม่มีที่ไหนที่ต่ำที่สูงไม่เท่ากันหมด
เท่าเทียมกันหมด
เท่ากันหมดครับลองนอนไปเดี๋ยวมันเท่ากันหมดเลย
ใช่ไหม เออ
นะลาบไปหน้ากองเท่ากันหมด
ถ้าเกิดลองขาดอะไรไปสักอย่างดิ
ก็ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะเออลองพี่ขาดขา
ใช่ ยังขาดขาเลย
ขาดขา
ขาดขาก็เล่นไม่ได้ไม่ครบขาเลย
ใช่ต้องมีสี่ขาอีบ้า
สี่ขา
ไม่ใช่ดัมมี่
เดินไม่ได้เมื่ออ่านแต่ก่อนอ่านบอกอะไรนิ้วเนี่ย
นิ้วไงที่บอกว่าที่มีนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเขาจะเถียงกันไงที่ผมเล่าให้ฟังไงแต่ละอย่างก็ต้องมีความสำคัญของเขา
มีอะไร นั่นแหละที่ เดี๋ยวเราไปเล่าช่วงนู้นไหม เดี๋ยวมันกำลังไล่ยาวเดี๋ยวมันยาว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนิ้วกันให้ฟังว่าน่าสนใจดิ
นะ
อ้าวข่าวที่สองเนี่ยเรียกกระเป๋ารถเมล์ที่โปรยข่าวไว้ครับ
ตั้งแต่ที่แรกเนี่ยนะครับผม
ครับผม
เนี่ยครับเป็นคลิปนะครับผมว่อนเน็ตเลยนะครับตอนนี้นะครับคลิปกระเป๋ารถเมล์สาย115เนี่ยนะครับผม
ครับ ฮะ
ปะทะฝีปากเดือดครับกับผู้โดยสารนะครับวีนแตกทั้งคู่เลยนะครับผม
นี่เห็นไหมล่ะ
เป็นคลิปที่แบบว่า เด็กๆดูแล้วอย่าไปเลียนแบบนะ
อย่าไปเอาเป็นตัวอย่างไม่ดี
จะเป็นตัวอย่างนะ
ครับผม
เนี่ยครับ
เอาฟังก่อนไหม
ฟังก่อนฟังคลิปนี้ก่อน
อยู่มึงเห็นไหมมึงจะไปรู้เหรอ
นี่คือกระเป๋า
แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะเอาแล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ เออ อะไรล่ะ เขาบอก เออ เอาแล้วทำไมมึงไม่บอกล่ะ บอกมึงไงว่าถ้าเกิดโทรบอกชื่อเขาไปด้วย แล้วทำไมไม่บอกชื่อมึงอ่ะ ฮะ
นี่ก็เถียงกัน
พูดแบบนี้ได้ไง
นี่แค่ตัวรถที่ตามลงมาถึงป้ายแล้วพี่
มึงเป็นพนักงานบริการมึงบริการแบบนี้ได้ไง
ตามลงข้างล่างอีกเหรอ
ถึงอู่เลยอ่ะ
มึงก็บอกฉันดีๆฉันบอกว่าลงไม่ได้ฉันไม่ดีเลยไม่ได้พูดเลย มึงจำไว้
ปีหน้าด่าสองเลยนะ
มึงไปถามคนเลยพูดกับใครว่าง ฉันบอกว่าฉันคุยโทรศัพท์อยู่ยังไม่ได้พูดเลยมึงด่าคนคนฉันด่ามึงว่าอะไรกูเราไม่กูไม่ฉันบอกว่าฉันคุยโทรศัพท์อยู่
สงสัยคนถ่ายอ่ะ เขาไม่สนใจเลยนะคนถ่ายนะ ถ่ายไป
แล้วมึงมาพูดกับกูทำไมล่ะ
นะครับผมนี่นะครับผม
รายละเอียดเป็นไงครับ
ชาวสังคมออนไลน์ครับแชร์คลิปนี้นะครับระหว่างกระเป๋ารถเมล์สาย115นะครับปะทะคารมกับผู้โดยสารสาวนะครับผมโดยภายในคลิปเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารสาวเนี่ยครับกดกิ่งลง
ครับ อ่ะ อืม อืม
พร้อมกับกำลังดวลฝีปากนะครับกับนะครับผู้โดยสารเนี่ยนะครับกันโดยมีผู้เผยแพร่รายละเอียดนะครับผมของเหตุการณ์ดังกล่าวในเว็บไซต์พันทิปว่านะครับรถเมล์สายดังกล่าวเนี่ยครับมีผู้โดยสารต้องการลงจากรถเมล์นอกป้าย
จะลงนอกป้าย
ใช่เนื่องจากนะครับรถติดอยู่
อ๋อรถติดเขาขอลงนอกป้ายว่าเถอะ
จึงต้องการเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้า
อ่า
นะครับแต่กระเป๋ารถเมล์เนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้เพราะต้องทำตามกฎระเบียบครับมันไม่ใช่ป้ายจะไปเปิดได้ไงล่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่สุดท้ายครับก็ยอมเปิดประตูให้ลง
อ่า
โดยบอกกับผู้โดยสารว่าจะเปิดให้รอบเดียวนะ
อ่า
ต่อมากลุ่มผู้โดยสารซึ่งเป็นคู่กรณีนะครับต้องการลงจากรถเนื่องจากการจราจรยังคงติดขัดมาก
อืม อืม
ทำให้กระเป๋ารถเมล์เนี่ยพูดคำว่า
เออ
แม่งเอ้ย
เอออืม
นะครับจึงทำให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่พอใจที่เราได้ยินกันไปเมื่อกี้เนี่ยและถามว่าด่าแม่ตนทำไม
อ่า อืม
นะครับแต่กระเป๋ารถเมล์บอกว่าไม่ได้ด่าแค่คุยโทรศัพท์ด่าคนในโทรศัพท์อยู่
เออกำลังโทรศัพท์อยู่นี่โอ้อะไรก็มึงแม่งเอ้ยใจกูเปิดประตูให้ เออ
จากนั้นนะครับก็เกิดการปะทะคารมกันขึ้น
ครับ
จนกระทั่งครับรถเมล์วิ่งไปสุดสายคู่กรณีเนี่ยจึงตามไปต่อว่าที่เราเห็นกันนะครับจากคลิปดังกล่าวนะครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากโดยแสดงความคิดเห็นนะครับถึงบริการที่ย่ำแย่ของพนักงานเก็บค่าโดยสารรายนี้นะครับผม
ฮะ อืม
แต่บางส่วนครับกลับมองว่าผู้โดยสารก็ใช้อารมณ์รุนแรงไม่แพ้กัน
ครับ
นะครับทั้งนี้นะครับผู้ที่ตั้งข้อสังเกตว่านะครับไม่แน่อาจจะเป็นโฆษณานะครับเหมือนอย่างหลายๆเคสนะครับที่เคยเกิดก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ
อ๋อโฆษณาเหรอ
อาจจะเป็นการโฆษณาก็ได้อะ
เออนะแล้วมาสรุป ปุ๊บชูขวดอะไรสักอย่างนึง
ใช่
นะ
ลูกอมฮอน
เออเออ
นะใช้ฮอนคู
เออ
นะจะได้เย็น
เออเออ
<laughs>
นี่เป็นแผนการโปรโมทโฆษณาหรือเปล่า
โฆษณาหรือเปล่า เพราะเขาไม่สนใจคนถ่าย
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆอย่าถ่ายที่อย่าถ่ายถ่ายทำไมอะไร
เออถ่ายทำไม
กระเป๋ารถเมล์ต้องโวยแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ นี่
นะ ใช่นี่ก็ตามถ่ายเขาไม่มีธุระที่จะทำเลยใช่ไหม
ตามไปยันอู่เลยอ่ะ
<laughs> คนถ่ายเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตนะ
เราตั้งข้อสังเกตกันอันนี้โทรศัพท์เฉยเลย
หลายๆอย่าง เออ
เห็นไหมเนี่ยก็ทำให้มันเป็นแบบธรรมชาติก่อนไง
ใช่ใช่
ให้มันเกิดขึ้นแบบธรรมชาติแล้วพอสรุปท้าย
มาเฉลยทีหลัง
ใจเย็นๆใจเย็นด้วยลูกอมฮอล
เอออะไรนะ
ว่าไปใช่ไหม แล้วใจเย็นอย่าทะเลาะกันลูกอมฮอลอะไรไปว่า
เอาฮอนไปกินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่โฆษณาหลายๆอย่างที่ผ่านมาวะ
แล้วประมาณนั้นแหละโยนฮอนมาปึ้ง
<laughs> ใจเย็น
ซ่าเลยทีแรกว่าเอ้าไม่ได้ด่ามึงเนี่ยกูโทรศัพท์อยู่เนี่ยโทรศัพท์ไปหาแม่กูแม่งเอ้ย
นะ <laughs> อะไรแม่
แม่งเอ้ยสบายดีหรือแม่
แม่ชื่อเอ๋ย
แม่ชื่อเอ้ย โอ้ก็แก้ตัวแต่จริงๆแล้วเราต้องมองสองมุม ผู้โดยสารสองคนในรถติดก็จริงอยู่นะแต่ว่าจะลงนอกป้าย
แต่ กฎระเบียบเขา
คือกฎระเบียบเขามีเขาเปิดไม่ได้แต่นี่ก็ต้องไปขยันขยอเขาไม่ได้แต่ว่า
ถ้าเกิดลงไปเกิดอุบัติเหตุนี่เขารับผิดชอบนะ
ต้องโดนสิคนขับโดนเนี่ย
โดนรถชน สมมุติโดนมอไซค์เฉี่ยวเข้าไปอย่างนั้น
ก็นั่นแหละก็จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วยต้องให้ไปถึงป้ายก่อนจะลงก็ให้ถึงป้ายก่อนได้ไหม
ค่อยว่ากันตรงนั้นค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันได้ไหมเพราะมันประตูเนี่ยเขาจะเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว
ดูแล้วเขาไม่รีบหรอกถ้าเกิดรีบเขาคงไม่ตามไปถึงอู่หรอก
ใช่ไหนบอกจะไปต่อรถไฟฟ้าไง
บอกรถติดรีบไง
ไหนบอกรถติดรีบจะไปต่อรถไฟฟ้ามาตามมาหาอู่ทำไม ตามไปยันอู่เลย
ผมว่าไม่ได้ รีบไม่จริงแล้วอย่างเงี้ย
นั่นแหละเป็นแผน
<laughs> เนี่ยนะอันนี้ก็น่าคิด
จริงๆนะจริงๆผู้โดยสารก็ไม่ถูกหรอก
ใช่
ถ้าพูดตามหลักนะแต่จริงๆน้องอ้วนเขาก็ไม่ได้ด่าอะไรมากหรอก
ถูกต้อง อ้วนน้องอ้วน
น้องอ้วนกับปารถเมย์นะเขาก็นิ่งๆอยู่นะ
<laughs> เข้าข้างใช่ไหม
เราต้องมองสองมุม
ใช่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 
เราต้องมองสองมุมอย่าไปเข้าข้างแต่คนสวยดิ
ใช่เราต้องใช่เราก็นี่มองกันสองมุมไง
สองมุม ว่ากันไป
<laughs> อย่ามองกันมุมเดียว
จะมองมุมเดียวเพราะว่านอกป้ายบางทีเขาจอดไม่ได้เหมือนกันเขาทำตามกฎเขานะ
ถ้าเกิดกระเป๋ารถเมล์ผอมมีจะเข้าข้างเขาไหม
ไม่เข้านะเฮ้ยเข้า คือถ้าหากเขาจอดเนี่ยเขาเปิดให้จอดเขาผิดกฎได้แล้วก็
ใช่
เกิดเขานั่นขึ้นมาใครรับผิดชอบเขา
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอันนี้ว่ากันจริงๆอันนี้คือจริงๆ
นั่น เราต้องพูดกันตรงๆนะติดเขาต้องติดเขาต้องยอมมันไปก่อนนะ
ถูกต้อง ใช่ครับผม
แล้วถึงป้ายเราค่อยลงนะคะ อ้าวข่าวนี้ที่ว่าเนี่ยอะไร
พบซากปลาวาฬพี่
ซากวานซากวาน
ปลาฉลามวาฬ เป็นฉลามวาฬ
ฉลามวานเฉยๆฉลามวาน
ใช่ครับพี่
หาฉลามวานอยู่ที่ สมุทรปราการใช่ไหม
บางปูเนี่ยพี่
บางปูเนี่ยฉลามวานของเราเนี่ย
ครับผม
ครับผม
พบซากฉลามวาฬขนาดใหญ่นะครับผม
ครับ
ลอยมาติดที่นะครับทะเลบางปูนี่นะครับผมเมื่อเวลา
ครับผม
11 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับก็คือประมาณ
ฮะ
5 โมงเช้าของวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี่นะครับผมจ่าสิบเอกนะครับนิเวศชูปานนี่นะครับผมเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับ
ครับ
เดินทางไปตรวจสอบนะครับซากฉลามวาฬเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าพบซากฉลามวาฬตัวดังกล่าว
โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ใช่พี่ลอยมาติดอยู่ที่ริมเขื่อนป้องกันน้ำกัดเซาะชายฝั่งทะเลบางปูนะครับอยู่ที่หมู่3เนี่ยนะครับตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับผมจากการตรวจสอบครับพบว่าปลาฉลามวาฬหรือฉลามวาฬเนี่ยนะครับตัวดังกล่าวนะครับเป็นเพศผู้อายุก็ประมาณนะครับราวๆก็ 11-14 ปีมีความยาวตั้งแต่หัวจรดหางเนี่ยนะครับก็ 5 เมตรน้ำหนักกว่า 500 กิโลกรัม
โอ้โห
ไม่ใช่น้อยนะ
5 เมตรเท่ากับ เท้าเฮาเลยกว้างหน้ากว้าง5 เมตรเลย
ใช่ครับสภาพนี่นะครับเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะครับตามลำตัวเนี่ยไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายแต่อย่างใดแต่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3วัน จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมตรวจสอบกันนะครับจ่าสิบเอกนิเวศกล่าวว่านะครับเบื้องต้นเนี่ยได้ทำการพิสูจน์ในกระเพาะอาหารของฉลามวาฬตัวนี้นะครับผมตัวดังกล่าวเนี่ยครับได้พบอะไรรู้ไหมพี่
อะไรครับ
<coughs> เศษถุงพลาสติก
นั่น
และเศษปลาที่ฉลามวาฬเนี่ยนะครับกินเข้าไปรวมอยู่เป็นบางส่วน
ครับ
ซึ่งสาเหตุเสียชีวิตยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดต้องรอการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับฉลามวาฬส่วนใหญ่นะครับจะพบอยู่ในทะเลอ่าวไทยตอนล่างและตอนบนบางส่วนพบว่าว่ายเข้ามาหากินที่บริเวณปากอ่าวไทยช่วงน้ำลึกส่วนซากปลาฉลามวาฬนะครับดังกล่าวเนี่ยครับพบในครั้งนี้ก็ถือเป็นตัวแรกในรอบ30 ปีที่พบในพื้นที่ทะเลบางปูเนี่ยนะครับผม
โอ้เขาอาจจะมาแถวบางปูเขามาจากเรื่อยๆนะมาจากทางฝั่งทางนู้นนะถ้าฝั่งเมืองหนาวอะไร
ฝั่งอ่าวไทย
มาจากทางมหาแปซิฟิกก็มาเรื่อยนะ
อ๋อ
เพราะเขาว่ายน้ำเป็นพันๆโลเป็นหมื่นๆโลนะพวกเนี้ย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย จริงๆบ้านเราเนี่ยในท้องทะเลบ้านเรายังมีอะไรอีกเยอะๆนะ
นี่เขาเข้ามาได้ไงอะงง
แถวบางปูอ่ะแล้วมันเกยตื้นเลยมันน่ะ
นะ นี่เข้ามา
โอ้โห
กลับไม่ได้นี่เขาบอกตายประมาณ3 วันแล้ว
3 วันแล้วด้วย
ในท้องก็มีถุงพลาสติกอยู่
โอ้แสดงว่ากินแบบคนเราเวลาไปเที่ยวโยนอะไรถุงลงในทะเล
ใช่
โยนถุงโยนอะไรลงทะเลใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็กินเข้าไปอ่ะเขาเห็นใสๆนึกว่าแมงกะพรุน
ใช่บางทีโยนเฮ้ยก็มันพุนมาใหญ่กันนะ
เอ้าก็มันพี่
กินแล้วควัด
มันหดตัวอยู่อ่ะ
หดตัวอยู่รับกินเข้าไป
มันก็ อ้าว
บางทีถุงดำถุงดำ
ไม่ย่อย
กินเข้าไป ถุงดำ
<laughs> โอ้ถุงขยะเนี่ยนะ
ถุงขยะถุงดำกินเข้าไปก็มี
เออ
นี่น่าสงสารนะจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นเท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่ อืม
บ้านเราแต่ถ้าเมืองนอกเลยเยอะไปทางขั้วโลกเหนือยิ่งเยอะนะ
ใช่ครับ
ยิ่งฉลามวาฬแล้ววาฬเพชฌฆาตวาฬบูด้า
อืม
วาฬหัวค้อน
อ่า
อะไรพวกนี้โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ้าวชาวนาบุรีรัมย์ชื่นใจหน่อยนะ ก็ดีใจด้วยครับแห่รับเงินจำนำข้าวแล้วสิ
อะไรครับ ดีดีดี
นะก็ทยอยกันจ่ายกันไปนะ
ดีครับ
ก็ค่อยๆไปแต่รับที่ธกสใจเย็นนะได้รับแน่ครับเพราะว่า แต่ตอนนี้เมื่อวานก่อนอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
ตอนนี้มาที่บุรีรัมย์แล้วฮะ
อืม
อ้าวรายละเอียดจะเป็นไงเข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก ช่วงมีข่าวดีมาบอกชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ชื่นใจเฮรับเงินจำนำข้าวนะขอรับกระผมชาวนาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์กว่า60 รายแห่นำสมุดบัญชีเข้ามาปรับยอดและเบิกเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาอีสานตั้งอยู่บ้านหัวลิงตำบลหัวแมว
ไม่มีครับตำบลอีสาน
แต่บ้านหัวลิงตำบลอีสานอำเภอเมือง
แหม เออ โอ้โห หัวแมวมีด้วย
จังหวัดคึกคัก คึกคักตั้งแต่เช้าทางธกส.จังหวัดได้กระจายเงินในโครงการรับจำนำข้าวกว่า108ล้านบาทที่รับจัดสรรจากรัฐบาลงวดล่าสุดหรือครั้งที่14ให้กับทั้ง22สาขาเพื่อจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่รับเงินในขณะชาวนาหลายรายถอนเงินสดทันทีเพื่อเร่งนำไปจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าวปัจจัยการผลิตและชำระหนี้สินทั้งในและนอกระบบที่ติดค้างไว้นานกว่า3 หรือ 4 เดือนชาวนาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันรู้สึกโล่งใจที่ได้ชำระหนี้เพราะที่ผ่านมาถูกติดตามทวงถามทั้งต้นทั้งดอกมาตลอดบัดนี้ไม่ต้องมาถามกันอีกแล้วจ่ายให้เลยอันนี้ก็กดไลค์เลยครับสำหรับธกส.สาขาอีสานที่บุรีรัมย์นะขอรับเจ้านาย
Okay.
แน่ โอ้มาตามทวงกันเลยเนี่ย
เออ
ฮะ
ใช่เด็กไปกู้นอกระบบหรือเปล่า
นอกระบบ
นั่นไง
ถ้าในระบบเขาไม่ค่อยตามถ้าในระบบเขาจะโทรศัพท์มาถาม
ใช่ ว่า
<laughs> ครบชำระแล้วนะคะชำระแล้วครับประมาณ
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่รู้
มันโทรมาประจำนะครับผมเนี่ยโทรมาประจำ <laughs> ครบชำระแล้วนะคะครบกำหนดแล้วค่ะว่าไปแล้ว
เออ นั่นไง
เสียงหวานเลยนะ
นี่ไงเออ
แต่ถ้านอกระบบมาเลยสวมดำมาหน้าบ้าน
หมวกกันน็อกอ่ะ
โกรธมาหมวกกันน็อกพร้อมเรื่องนะ อะไรประมาณนั้นอ่ะมันจะมาสองแบบ
โอ้ยพี่นี่ตลกสู้ชีวิตนะ
สู้ชีวิตจริงๆเลย
120พี่ก็สู้เหรอ
สู้ตลอด ว่าไงอ่ะขอเวลาแน่นะ
พี่นี่รู้ดีอ่ะ
ประมาณนั้น
เออยังว่าแหมเราสู้กันไป
สู้กันไปชีวิตนะ
จะมาชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป
ครับผมนะ คนเรานะเงินทองไม่ตายเลยหายากชิบหายเลย
หาง่ายสิ คนเราหาง่ายสิเงินทอง
หาง่าย
ไม่ตายก็หาง่าย
อ่ะ
นะเป็นกำลังใจให้ชาวนาด้วยละกัน
เป็นกำลังใจให้ชาวนานะ
ครับผม
อย่างน้อยสุดก็ต้องเป็นไปตามระบบเลยนะ
ใช่ใช่
ก็น่าจะเข้าใจนะ
นะ
ทุกอย่างถ้ามันไม่มีอะไรพลิกแพลงเนี่ยมันก็ต้องลงตัวกันอยู่แล้ว
เออ
นะจ่ายตามรัฐบาลก็ต้องจ่ายอยู่แล้วจะเป็นรัฐบาลรักษาการก็สามารถจ่ายได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ครับนี่ก็พอจะไปจ่ายนะก็ นี่ก็โดนบล็อกก็โดนบล็อกไป
ไปแห่กันถอน
แล้วเอาไหนมาจ่ายทีนี้
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เออ
นี่ต้องเข้าใจนิดนึงนะ
ผมก็ไปถอนมา10 ล้านก็ไม่ยอมให้มันถอน
เหรอ
เออเพราะผมไม่มีเงินฝาก
โอ้
ก็บอกให้ไปถอนมึงไปถอนก็บอกไม่มีเงินฝากจะมาถอนทำไม
ผมจะไปฝากให้
เหรอ
ธกส.จะไปฝากให้
ดีดีดีเท่าไหร่
ฮะ
สักเท่าไหร่ดี
500
500 ล้าน ช่วยกันใช่ไหมล่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันจะเล็กจะมากจะน้อยจะไง
นะอาจจะมากจะน้อยก็แค่
ช่วยกันเออ
นะ ผมเอาไป100ก็พอนะ100 ล้านก็พอ
โอ้โห
นะฮะ
ครับผมช่วงหน้าดีกว่าเรื่องเล่าคำกันครับรอคุณอยู่ครับแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับ
ครับ
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเล